ใครกำลังมองหาบ้านพร้อมที่ดินทำเลดี ราคาถูก ห้ามพลาดแปลงนี้เด็ดขาดครับ นี่คือโอกาสทองครับ บ้านพร้อมที่ดินขนาด 2 ไร่เต็มๆ ติดถนนลาดยางสวยๆเลย เดินทางสะดวกสบายมาก ที่สำคัญคือใกล้แหล่งชุมชนสุดๆ แปลงนี้อยู่แค่ตำบลหนองหญ้าไซอำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ใกล้ตลาดหนองหญ้าไซ 7-11 โลตัส ธนาคาร เพียง 700 เมตรเท่านั้น คือเดินไปได้เลยครับ จะซื้อของเข้าบ้านก็ง่าย จะขายของก็สะดวก ตัวบ้านมีครบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว และโรงจอดรถ แถมให้อีกแอร์ 2 ตัว และบ่อบาดาล 1 บ่อ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ และนี่คือทีเด็ดครับ ทั้งหมดนี้เนื้อที่ 2 ไร่พร้อมบ้าน พร้อมของแถม เราขายเพียงแค่ 1,290,000 บาทเท่านั้น ย้ำอีกครั้ง 1,290,000 บาท ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้วครับ ที่ดิน 2 ไร่พร้อมบ้านพร้อมทำเลทอง ราคานี้ปล่อยนานไม่ได้แน่นอนครับ ถ้าสนใจนะครับ รีบโทรหาเราด่วนเลย โอกาสดีๆ แบบนี้มีจำกัดจริง ๆ ครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ